ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต อ้าวกระดิ่งหายนะคะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวปีกุนค่ะประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะณัฏฐ์ต้องขออภัยชาวปีระกาจอกุลทั้ง 3 ปีด้วยนะคะที่เดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงคลิปไปต้องขออภัยเป็นอย่างสูงดังนั้นเดือนมีนาคมค่ะณัฏฐ์ก็เลยเลือกเอา3 ปีเนี่ยค่ะ3 ปีท้ายเนี่ยขึ้นมาก่อนเลยนะคะจะได้ไม่น้อยใจนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะอ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับค่ะสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะณัฏฐ์จะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด6ใบแทน6เรื่องราวค่ะ1 2 3 4 5 และ6นะคะ6ใบวางไว้แล้วเรียบร้อย โอเคค่ะ เปิดไพ่พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด6ใบเลยนะคะสำหรับชาวปีกุน ไพ่6ใบวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกนิดนึงว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนมีนาคมสักเล็กน้อยอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะก่อนที่จะไปเจาะลึกเจาะชีวิตกันนะคะสำหรับชาวปีกุนฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคลิปสำหรับไพ่ใบแรกเนี่ยแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของชาวปีกุนค่ะในไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องโฟกัสนะคะมันค่อนข้างที่จะเยอะ หลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งงานหรือว่าทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะมีเรื่องให้อดทนอะไรหลายๆอย่างค่ะอาจจะค่อนข้างที่จะอึดอัดใจอยู่บ้างมันก็เลยทำให้กิจกรรมหนึ่งที่ชาวปีกุนค่อนข้างที่จะชื่นชอบเนี่ยนั่นก็คือการที่ได้แบบสะสมของอะไรบางอย่างหรือว่าเริ่มหันมาสนใจพวกของวินเทจของโบราณโบราณหรือว่าเรื่องราวสตอรี่ที่มันค่อนข้างที่จะเก่าหรือว่าเรื่องทางประวัติศาสตร์ในทั้งประเทศไทยหรือว่าทั้งต่างชาติอันนี้คือตามสไตล์ของแต่ละบุคคลเลยนะคะมันก็เลยทำให้คุณนะคะสนใจด้านนี้เพราะมันจะทำมันช่วยทำให้ตัวคุณมีความสุขอะค่ะเป็นงานอดิเรกของคุณเป็น activity ของคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอีกเรื่องนึงที่คุณสนใจอะนั่นก็คือในเรื่องของประวัติศาสตร์ในเรื่องของศาสนา เรื่องเล่าตำนานหรืออะไรต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนของชาวปีกุนเลยก็ว่าได้นะคะบางทีคุณอาจจะชอบสวดมนต์นะคะอ้าวนั่งสวดไปอิติปิโส108หรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่านั่งทำสมาธิไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ชอบอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะวินเทจสักหน่อยนึงเก่าๆโบราณโบราณสักหน่อยนึงอะไรแบบนี้ค่ะนะคะชาวปีกุนคุณมีงานอดิเรกอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะสำหรับการเงินของชาวปีกุนนะคะคือณัฏฐ์มองว่าตัวคุณเองอะค่ะคุณมีค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายระยะยาวอะค่ะอยู่บางคนอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าผ่อนอะไรบางอย่างหรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากพอสมควรแล้วก็หนักมากพอสมควรนะคะแต่โชคยังดีตรงที่ว่ามีคนช่วยเหลือแบบมีคนช่วยผ่อนหรืออะไรถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่แล้วค่ะอาจจะเป็นคู่ของคุณและบรรยากาศของคู่ของคุณก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะถือว่าไม่ได้แย่เพียงแต่เขาอะไม่ค่อย active ไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ในเรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะอาจจะเหนื่อยๆหน่อยบางทีอะสิ่งที่คุณแบบบางทีคุณอาจจะเอางานอดิเรกที่คุณชื่นชอบอะค่ะออกมาเพื่อที่จะหาเงินกับตรงเนี้ย ด้วยก็ได้เพื่อที่จะเอามาผ่อนภาระในเรื่องของภาระต่างๆที่คุณมีอยู่นะคะยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะขอเปิดไพ่1ใบค่ะดูซิว่าการเงินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเห็นไหมคือยังคงได้ไพ่พอถามเรื่องเงินไพ่ก็ขึ้นมาเลยนะคะว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้เนี่ย ให้เซฟนิดนึงให้รัดเข็มขัดนิดนึงนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะก็อย่าเพิ่งซื้อเนาะสำหรับชาวปีกุนนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานค่ะการงานเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้วุ่นวายพอสมควรนะคะเรื่องอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคือมันมีเรื่องหลายๆอย่างให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจให้คุณต้องทำอะไรแบบนี้ค่ะทำให้บางครั้งอะค่ะมันดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะพอเวลางานก็ยุ่งมากพอโงหัวขึ้นมาอีกทีนึงอ้าวดึกแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วงานยังไม่เสร็จเลยยังไม่ไปถึงไหนเลยแบบนี้นะคะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติม1ใบค่ะให้กับเรื่องของงาน แต่ให้อดทนเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวมันจะดีดีแล้วคือได้เงินด้วยนะได้ Nine of Cups นะคะคือต้องบอกเลยว่า คือให้อดทนไปก่อนนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายสักแค่ไหนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะระวังการเมืองในที่ทำงานทำให้คุณแบบไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่อีกอย่างนึงนะคะนอกจากการเมืองในที่ทำงานนะคะ บางคนอะเป็นแฟนกันในที่ทำงานบางที่เขามีกฎนะว่าห้ามเป็นแฟนกันในที่ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะให้ระมัดระวังความรู้สึกส่วนตัวค่ะมันจะมากระทบในเรื่องของการงานได้ อันนี้ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะ โอเคต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ ความรักนะคะเกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วว่าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคู่ของคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่อาจจะค่อนข้างนิ่งๆนะคะแล้วก็ไม่หือไม่อืออะไรไม่ค่อย active ไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่เลยคนที่จะต้องกระตือรือร้นอาจจะต้องเป็นคุณเองด้วยซ้ำไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ บางทีอะค่ะคู่ของคุณอาจจะชวนคุณเข้าวัดมากขึ้นหรือว่าเข้าไปทำบุญหรือว่าอาจจะไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรแบบนี้ค่ะมากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะคะเขาอาจจะชวนคุณ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการกุศลนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกการทำบุญทุกการทำดีนะคะอย่าลืมแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตนแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะภาพขึ้นมาชัดเจนทีนี้เรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะคนที่โสดสนิทนะคะเปิดไพ่1ใบให้กับคนที่โสดสนิทค่ะนะได้ไพ่ใบนี้นะคะคนที่โสดสนิทอ่ะคุณจะได้เจอคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันกับคุณรู้สึกคืออาจจะไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะทัศนคติอะไรบางอย่างเหมือนกันความคิดคล้ายๆกันหน้าที่การงานคล้ายๆกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็โอเคเขามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคุณ เขามาเพื่อที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณเลยแบบนี้ค่ะดวงความรักค่อนข้างดีนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะสำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเปิดไพ่1ใบให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่ใบนี้คือจริงๆอ่ะมันดูเป็นความลุ่มหลงเหมือนกันนะคะสำหรับ คนที่เป็นสถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าจะยังไงบางทีก็ดีดีนะคะบางทีก็ไม่ค่อยดีเลยนะคะ อันนั้นรู้สึกว่านัทอยากแนะนำนะคะว่า ให้ใช้เวลากับมันให้มากกว่านี้ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่า ก่อนที่จะ แบบจะทำอะไรลงไปหรือว่าจะกระชับความสัมพันธ์มากจนเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งอะนะคะสำหรับไพ่คือไพ่ใบนี้นัทจะบอกว่ามันจะเหมือนกับสิ้นสุด ความสัมพันธ์อย่างหนึ่งเพื่อที่จะไปเริ่มต้นอีกความสัมพันธ์หนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ต้องใช้เหตุผลมากๆหน่อยนะคะเพราะส่วนใหญ่อะจะเน้นไปในเรื่องของอารมณ์ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะนัทรู้สึกว่า ไพ่ใบเนี้ยมันจะคล้ายๆตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เลิกกับคนคนนี้คุณก็จะได้คบกับคนคนนี้ไปเลยแบบนี้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้มันคือจุดจบของบางสิ่งคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างอะค่ะ นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนัทมองว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะคะค่อนข้างที่จะโอเคแต่ในเรื่องของอุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากน้ำอาจจะเป็นการ ลื่นพื้นลื่นอะไรแบบนี้ค่ะล้มไปหรือการไปท่องเที่ยวในสถานที่แหล่งน้ำก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวปีกุน ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภนะคะคุณจะได้โชคลาภจาก คู่แต่งงานก็ได้ คู่แต่งงานเฮ้ยเขาแต่งงานกันวันที่เท่าไหร่หรืออะไรแบบอายุเท่าไหร่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถซื้อได้นะคะและในขณะเดียวกันคุณจะสามารถซื้อเลขซื้อสลากกินแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณก็จะได้ ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น guideline ให้เนาะอย่างที่บอกค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading ค่ะ ทีนี้เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะให้กับคนที่ยังไม่ได้เปิดไพ่ให้กับคนที่กำลังว่างงานเลยนะดูซิว่าคนที่กำลังว่างงานหรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะในไพ่ใบนี้นะคะ จริงๆอะค่ะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะถ้าในเรื่องของงานประจำอาจจะยังไม่ได้ส่วนคนที่อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ยังไม่ใช่ในช่วงนี้นะคะให้รอไปก่อนให้อดทนไปก่อนนะคะแล้วก็ใครที่มีหุ้นส่วนผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนในช่วงนี้ ณัฐรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะใจเย็นมากพอมีสติมากพอในการคิดในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะดังนั้นสามารถพูดคุยแล้วก็ปรึกษากับเขาได้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมเองก็ตามนะคะโอเคค่ะคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะฝากกดด้วยถ้าถูกใจฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะนอกเหนือจากดวงปีกุนแล้วเนี่ยนะตอนเนี้ยช่องของณัฏฐ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นก็คือการที่จะ เชิญหมอดูที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาอาจจะเป็นหมอดูอะไรบางอย่างนะคะหมอดูลายมือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับช่องยังไงเนี่ยห้ามพลาดการกด Subscribe และกดกระดิ่งเลยนะคะจะได้ไม่พลาดในเรื่องของดวงไม่พลาดในเรื่องของการมูเตลูสำหรับวันนี้นะคะต้อง ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะณัฏฐ์อ่านทุกคอมเมนต์เลยถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามานะคะแต่ว่าณัฏฐ์เนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ตอบคอมเมนต์นะคะให้กับทุกๆคนค่ะ